สวัสดีครับสวัสดีเพื่อน Socialcam ครับวันนี้ ถึงเวลาทำงานอีกแล้วนะครับวันนี้ทำงานของ โอริโอนะครับเป็น brand ambassador นะครับ ก็วันนี้ทำงานที่ศาลากลางเชียงใหม่นะครับเป็นงานฤดูหนาวของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองเป็น โอริโอแลนด์นะครับก็ให้น้องๆนะครับนำซองเปล่าโอริโอนะครับ5 บาท จำนวน5ซองนะครับแล้วก็ หรือว่าซองเปล่าโอริโอขนาด29 บาทนะครับซองใหญ่ๆ1ซองครับไปแลกเข้างานได้ครับภายในงานน้องๆนะครับจะได้พบกับกิจกรรมของโอริโอนะครับที่ซุ้มโอริโอของเรามี <coughs> กิจกรรมให้น้องๆร่วมสนุกมากมายอาทิเช่น การแต่งหน้าโอริโอเครื่องเล่นมากมายนะครับเป็นเด้งดึงพลังช้างนะครับรถสายดุกดิกนะครับโอริโอตกนม ก็ น้องๆนะครับสามารถไปได้นะครับสนามกีฬาสนาม ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ครับแล้วก็ภายในงานนะครับน้องๆนะครับจะได้ลุ้นรับตุ๊กตาหมีของโอริโอแลนด์ด้วยนะครับถ้าอยากเจอนะครับไปเจอกันที่ โอริโอแลนด์นะครับที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้แล้วก็ที่งานมีการประกวด นางสาวเชียงใหม่ด้วยวันนี้เห็นรุ่นพี่ที่มหาลัยนะครับไป <coughs> ประกวดด้วยนั่นคือพี่เมย์สุมีนาพี่เขาสวยมาก เบอร์18เมื่อวานรู้สึกเบอร์46นะรู้สึกว่าเข้ารอบ20คนเปลี่ยนเป็นเบอร์18ยังไงก็ฝากกำลังใจไปเชียร์พี่เมย์สุมีนาด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ